ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจับตาเรื่องการยุบสภานะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเองนะครับท่านวิษณุนะครับระบุนะครับว่าประกาศยุบสภาเนี่ยมีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะร่างพระราชกฤษฎีกาเนี่ย
อา ค่ะ
เรียกว่ารอไว้เรียบร้อยแล้วแหละ
ค่ะ
แต่จะรอประกาศเขตเลือกตั้งของทางกรรมการเลือกตั้งส่งมาก่อนเท่านั้นเองนะฮะ
ให้ส่งมาก่อน ซึ่งข่าวว่าก็ว่าเสร็จไปพอสมควรแล้วนะคะ
อืมครับผม
ซึ่งคุณวิษณุเครืองามค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการตอบคำถามถึงกรณีที่หลายฝ่ายคาดกันว่าจะมีการประกาศยุบสภาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ โดยพลเอกประยุทธ์นะคะ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย มีการหารือบ้างหรือไม่นะคะ ก็ระบุว่านายกเนี่ยไม่ได้หารือแล้วก็ไม่ทราบ แต่คงหนีไม่พ้นค่ะ เพราะในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ก็หมดเวลาแล้ว จึงต้องพัวพันกันอยู่ในระยะนี้หรือวันนี้จะยุบก็ยุบได้ถ้าจะยุบนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นการประชุมในฐานะครม.รักษาการหรือไม่ อันนี้ถามดักหน้าไว้เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุกล่าวว่านะคะ มีการประชุมตามปกติ แล้วก็ยังมีหลายเรื่องนะที่นายกลงนามเสนอเรื่องบรรจุวาระเข้าที่ประชุมได้อยู่ ซึ่งคำว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยเป็นภาษาพูดที่เราเรียกกัน แต่ในทางกฎหมายเขาไม่ได้เรียกอย่างนั้น เพราะคณะกรรมการกฤษฎีกาเคยตีความเอาไว้แล้วว่าอย่าเรียกค่ะ เพราะถ้าเรียกก็จะเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งในภาษาราชการเนี่ยเขาไม่ต้องเรียก และในการลงนามหนังสือของรัฐมนตรีนะคะ ก็ไม่ต้องวงเล็บว่ารักษาการด้วย โดยเรื่องนี้ค่ะคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เคยมีการตริงไว้แล้วค่ะ เมื่อถามถึงขั้นตาขั้นตอนนะคะ การออกพระราชกฤษฎีกาประกาศยุบสภานะคะ คุณวิษณุกล่าวว่าต้องดำเนินการยกร่าง จากนั้นนายกจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมค่ะ เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยต่อไป โดยในพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวนะคะ ระบุชัดว่าให้มีผลวันไหนอย่างไร ขั้นตอนมีอยู่เท่านั้น อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีก็สามารถนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็เป็นพระราชกฤษฎีกาฉบับเดียวกัน ฉบับเดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่ต้องผ่านครม.
ครับทางด้านผู้สื่อข่าวยังถามอีกนะครับว่ากรณีที่อาจมีรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเพื่อย้ายไปสังกัดกับพรรคฝ่ายค้านนะครับจำเป็นต้องลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีก่อนใช่หรือไม่ครับนายวิษณุกล่าวนะครับว่าไม่จำเป็นครับแต่หากคิดว่าเป็นมารยาทหรือความอึดอัดมองหน้ากันไม่สนิทก็ลาออกได้ครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาฮะพูดจากันได้รู้เรื่องก็อยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับก็เพราะว่าเคยมีในแบบนี้ในอดีตมาแล้วนะครับเมื่อถามนะครับว่าแต่ถ้าลาออกในช่วงนี้จะกระทบต่อจำนวนคณะรัฐมนตรีหรือไม่ครับคุณวิษณุกล่าวนะครับว่าไม่มีผลกระทบฮะอันที่จริงจะออกหรือไม่ออกก็ได้ครับหากออกตอนนี้หรืออีกสักพักหนึ่งค่อยออกก็ได้สิ่งเหล่านี้เคยมีมาแล้วในอดีตเช่นการลาออกเสียก่อนคือมารยาทดีครับบางทีอยู่สักพักแล้วค่อยออกก็ได้ฮะและยังมีการถามถึงกรณีที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งครับหรือ
ค่ะ
กกต.ฮะแบ่งเขตเสร็จแล้วและเตรียมส่งให้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับคุณวิษณุกล่าวนะครับว่า เหตุผลที่ไม่สามารถยุบสภาในช่วงก่อนหน้านี้ได้ก็เพราะว่ารอวันนี้แหละโดยกกต.ขอไว้สิบห้าวันครับซึ่งเขาก็จัดการได้ตามคาดนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยคาดว่านะครับในวันที่สิบหกมีนาคมครับน่าจะมีการประกาศออกมาได้ฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็ยุบได้ครับก็ถ้ากกต.ส่งมาให้รัฐบาลวันไหนก็สามารถประกาศให้ได้นะครับในวันนั้นเลยแม้แต่ว่าจะตรงแม้แต่ตรงกับวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์ก็ประกาศได้พูดง่ายคือพร้อมยุบเสมอคุณอาจฮะแล้วก็ที่มีการถามเรื่องว่าแล้วจะมีรัฐมนตรีลาออกเนี่ยมันเป็นยังไงฮะเป็นเรื่องของใครเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่าอย่างวันนี้นะคะ ถ้าเราจะเห็นภาพค่ะ
ครับ
ก็จะมีคุณนะคะ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะทั้งสองก็ได้นำพวงมาลัยไปลาคุณวิษณุก่อนที่ทำเนียบรัฐบาลในฐานะที่เป็นคนคุมทั้งสองกระทรวง
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
และคุณวิษณุเนี่ยก็ถือว่าโอ้เขาเป็นกลางทางการเมืองเนอะไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ครับ อ่าครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะ จับจ้องไปที่การไปที่
เขาเรียกกลุ่มสามมิตร
ไปที่คุณประวิตรนั่นเองซึ่งคนก็จับจ้องสิว่าเอ๊ะยังไงอะไรซึ่งทั้งสองคนนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งค่ะทำงานด้วยกันอย่างดีมาโดยตลอด
อ่าเพราะ อืม ครับ อืม
แน่นอนค่ะคุณก้องเรื่องนี้ก็
ครับ จะเกี่ยวกับการย้ายพรรคไหมฮะ
ไม่สะเทือน ก็มากก็โอ้โหแน่นอนลาไปเพื่อไทยเลยค่ะคุณก้องค่ะ